พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็วันนี้นะครับก็เป็นงาน
ครับ
Launch Event นะครับผมของ
ครับผม
OPPO เอ เก้าสาม ครับซึ่งก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเนาะเพราะตอนแรกของเราเป็น OPPO เอ เก้าสอง ครับ
นี่ก็อัปเดตไปอีกขั้นหนึ่งครับผม ซึ่งสเปคเนี่ยเรียกได้ว่า โอ้โห แรงมากๆครับผมมีแบบ
ครับ
วันนี้เราก็ได้มาแบบบอกสเปคกับทุกๆคนด้วย ไม่ว่าจะเป็นพี่แพตตี้
ใช่ครับ
พี่แบงค์ แล้วก็เราสองคนครับผม
ใช่ครับผม
ได้ลองแล้วชอบฟังก์ชันไหนมากที่สุดคะของ เอ เก้าสาม
สำหรับฟลุคฟลุคชอบเรื่องของสเปคการเล่นเกมอะครับความไหลลื่นเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับแรมแปดกิกแล้วก็ตัวรอมเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกเรียกว่าเล่นเกมเนี่ยไหลลื่นแบบลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยเหมาะกับพวกเราทั้งสองคนมากๆครับ
ครับผม สำหรับผมก็ชอบระบบปฏิบัติการของกล้องครับผมกล้องเขาโอ้โหอัปเดตขึ้นไปเยอะมาก มีระบบแบบมีโหมดต่างๆ เพิ่มเข้ามามากมายเลย เดี๋ยวอยากให้ทุกคนไปลองแบบลองซื้อมาแล้วก็ลองใช้ดูครับ
ครับ
เยี่ยมจริงๆครับเยี่ยมจริง
แล้วตอนนี้นี่คือแอบถ่ายรูปเก็บไว้ในโทรศัพท์ให้แฟนๆรอเล่นแฮชแท็กนี้ต่อ
จริงๆก็ถ่ายไว้ครับเพราะว่าเราได้ลองเล่นกล้องแล้วแต่ว่ามันเป็นแบบว่ากล้องของ
ครับ กล้องของของทีมงานครับผม
ทีมงานเขาต้องไปขอจากเขาอีกทีหนึ่งครับผม
ก็คาดว่าเดี๋ยวรูปรูปนั้นเนี่ยจะถ่ายเดี๋ยวเราจะถ่ายแกงหรือเปล่า เดี๋ยวเราเป็นไปรอดูกันนะครับไปรอดูกัน
ครับ
แล้วอัปเดตหน่อยสิเห็นปล่อยตัวโปสเตอร์งาน fan meeting คู่มาแล้ว
ครับผม
อืม
อ่า
ก็ตื่นเต้นมากครับสำหรับการปล่อยปล่อยโปสเตอร์นี้ออกมาเพราะว่าเป็นคอนเซปต์ที่เรียกได้ว่าผมบอกว่าเนาะเราก็เกินความคาดหมายว่าแบบ
ใช่
ไม่คิดหวังว่าแฟนๆคงคงแบบจะชอบว่าในมุมของแบบ
จริงๆแฟนๆเขาไม่ได้จริงๆแฟนๆเขาไม่ได้คาดว่าเราจะมาในธีมแนวแบบบู๊แนวแบบสายลับขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือตอนแรกเห็น
ครับผม <laughs>
feedback ก็ทุกคนก็แอบตกใจว่าแบบเอาแล้วนี่เราต้องแต่งตัวยังไงไปงานของมิตรคู่นี้ดีอะไรเงี้ยครับผม
ครับผม เห็นน้องฟลุ๊กมาเปิดรูปให้ดูแบบว่าแฟนๆจะแต่งรูปเป็นนาตาชารามานอฟอะไรมา
เราจะชาลูมานอฟไปเพราะวันนั้นเราจะมาธีมนี้จริงๆฮะก็ลองต้องรอดูฮะ
อะไรนะฮะ ผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะฮะอยากเห็นเหมือนกัน
ครับผม
อันนี้เหลือกี่รูปคะที่จะต้องรอปล่อย
โอ้ก็เรียกว่าเหลือหลายรูปแล้วก็เป็นมีทั้งวิดีโอตัว teaser ของงานเราด้วยครับยังไงก็ฝากติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม อยากให้แฟนๆรอติดตามครับผมเราก็มีอะไรที่แบบเราเต็มที่มากคือสำหรับปีนี้เราอยากจะให้ให้ทุกคนได้มาสนุกได้มาแบบเฮ้ยคิดว่าแบบเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในตัวของ OhmFluke อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
อันนี้คือเอ่อเปิดให้จองบัตรเมื่อไหร่
ปลายเดือนนี้ครับผมปลายเดือนนี้ครับ
ใช่ครับปลายเดือนนี้ครับผมก็จะเปิดจองบัตรนะครับตอนนี้เนี่ยมีทั้งแบบสำหรับใครที่ไม่ได้มาดูก็สามารถซื้อบัตรเป็น
ครับผม
live stream ได้เพราะเราก็จะมี live stream ให้แฟนๆได้ดูด้วยครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ
ใช่
อย่างของโอมอะค่ะเห็นที่ปล่อยรูปเรื่องหนัง
ครับผม
ละครใหม่ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับผมก็เป็นซีรีส์ครับผมซีรีส์โลกทั้งใบให้นายคนเดียวครับ The Series ก็ตอนนี้ก็ไปเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ที่กำลังเปิดกล้องเลยเพื่อคิวสองคิวนี่เองนะครับแล้วก็อยากให้แฟนๆรอติดตามดูชมด้วยเป็นละครที่ซีรีส์ที่เข้มข้นมากใช่ครับ
งั้นให้ทางฝาก
ครับผมก็ขอฝากตัว OPPO เอ เก้าสามด้วยนะครับผมรับรองว่าราคาเนี่ยจับต้องได้แล้วก็สเปคแรงแน่นอนคุ้มค่าแน่นอนครับ
ครับ อ่ายังไงก็ฝาก OPPO เอ เก้าสาม ด้วยนะครับนำไปใช้นะครับรับรองว่าโอ้โหอัปเกรดขึ้นกว่าเดิมกว่า เอเก้าสอง
ครับ
เป็นตัวท็อปของซีรีส์ A เลยครับผม
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ด้วยครับ